มิตซูบิชิไททันพัทปีศูนย์หกครับ สีสันรอบคันผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีซีดด่างแดดเลียฝากระโปรงหน้านะครับ รอบตัวมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามสภาพตามการใช้งาน จัดทรงไซแม็ก ขอบ สิบแปด ยางซูแม็กปียี่สิบสองนะครับ รถวางเครื่องมาใหม่นะครับ เป็น หนึ่ง เจ แซด ใช้สองระบบนะครับ เบนซินบวกแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อย ภาษี หกเจ็ด เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ตอนนี้รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ แก๊สไปแก้ไขเอานะครับ ใช้งานไม่ได้ รอบตัวถือว่าสวยงามๆนะครับ ทรงหล่อๆเลย สี่ประตู ทรงสูง กุญแจรีโมทนะครับ ภายในเบาะหนัง สวยสะอาด เกียร์ออโต้ พวงมาลัยโมโม่ วิทยุจอ Android นะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน ด้านหลังกว้างขวางนั่งได้สบายครับ สี่ประตู รถทรงดีครับ ขับขี่ดีครับ ช่วงล่างดี คัสซีสวย ไม่มีผุ ด้านหลังมีผ้าใบปิดฝาท้ายกระบะให้ด้วยครับ ประมาณนี้ครับ ท้ายท้อง ถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะครับ รอบตัวถือว่าไม่ขี้เหร่นะ รถตัวสูง ขับขี่ดีเลย สี่ประตู ทรงดีเลย ยางใหม่ แม็กสวย แต่ตาเครื่องให้ชมครับ มานี่ครับ เห็ดทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ สนใจมาลองชมลองขับดูได้นะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อย หมู่บ้านสวีทโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย ทรงหล่อๆ